การเป็นแชมป์ครั้งนั้นนะฮะถูกพูดถึงว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสู่ช่วงเวลาอันสวยงามของกรีซครับแต่ปรากฏว่าสิ่งน่าสนใจก็คือหลังจากนั้นครับไอความสำเร็จในศึกยูโร สองพันสี่ เนี่ยมันเหมือนแค่การจุดพลุขึ้นไปสว่างวาบทีเดียวแล้วก็ ค่อยๆมืดมิดลงครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับเดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe ก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับให้กับช่องของเราครับทาง Main Stand ครับ แม้ว่าศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องราวในการแข่งขันของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเนี่ยหลายๆ ครั้งก็ถูกเรียกขานว่าตำนานครับซึ่งหนึ่งในครั้งนั้นนะฮะก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ครับนั่นคือที่มาของคำว่าเทพนิยายกรีซแชมป์ที่ถูกเรียกว่าเป็นแชมป์แห่งความน่าเบื่อแชมป์ที่มาจากประเทศชาติที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรในเรื่องของฟุตบอลแต่พวกเขากลายเป็นแชมเปี้ยนส์ได้ครับเรื่องราวทั้งหมดหลังจากนี้คือเบื้องลึกเบื้องหลังของทีมชาติกรีซครับและสำคัญคือหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโร สองพันสี่ ทำไมฟุตบอลในประเทศของพวกเขานั้นพังพินาศลง กรีซเนี่ยถ้าเริ่มต้นกันแบบง่ายๆนะครับสำหรับกรีซก็ต้องยอมรับครับว่าไม่ได้เป็นชื่อ big name เท่าไหร่ครับในวงการฟุตบอลนะครับพวกเขาเคยร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์เนี่ยเพียงแค่สองครั้งครับ ซึ่งถ้านับก่อนถึงปี สองพันสี่ นะครับพวกเขาเคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายในรายการเมเจอร์เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นก็คือศึกยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งทั้งสองครั้งตกรอบแรกหมดเลยครับและด้วยความล้มเหลวจากตรงนั้นนะครับมันเลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับในช่วงปี สองพัน เป็นต้นมาครับแล้วคนที่เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือออตโต เรฮาเกอร์ครับเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นี่คือยอดโค้ชชาวเยอรมันครับที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างครับปลูกฝังแนวคิดสำคัญให้กับนักเตะกรีซสิ่งแรกที่คิงออตโต้ทำนะฮะก็คือพร่ำบอกก่อนเลยครับว่าการมาติดทีมชาติทีมชาติต้องสำคัญที่สุดและใช้ความสัมพันธ์ตรงนั้นแหละครับก่อให้เกิดความแนบแน่นความสามัคคีและก็เดินหน้าไปพร้อมๆกันเพราะถ้าเราไล่ดูชื่อนักเตะในยุคนั้นนะครับมันก็ไม่ได้มีอยู่ในระดับซูเปอร์สตาร์อะไรเลยครับถ้าจะเอาแบบพอเป็นที่รู้จักได้บ้างก็อาจจะมีพวกสเตลิออส จานาโคปูลอสนะฮะปีกขวาจากโบตันวอนเดอเรอร์สครับจอร์จอสคาราคูนิสครับมิดฟิลด์จากอินเตอร์มิลานรวมถึงทีโอสโกราคิสนะครับคนนี้เป็นกัปตันทีมครับแล้วก็เคยมาเล่นอยู่กับเลสเตอร์ช่วงเล็กๆครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพัน เพราะฉะนั้นครับจุดเด่นของกรีซชุดแชมป์ยูโรครั้งนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าศักยภาพของนักเตะครับแต่เป็นเรื่องของทีมเวิร์คครับความสามัคคีแล้วก็เล่นตามแท็กติกแบบมีวินัยจ๋าเลยครับตามระบบ สี่ สาม สาม ของออตโต เรฮาเกลครับถูกสร้างขึ้นมาโดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่เกมรับตรงกลางนะครับคอสตาคาซูรานิสเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่ทำหน้าที่ตัดเกมหน้ากองหลังครับแล้วก็มี ตัวขนับข้างอย่างอันเจลอส บาซินัสรวมถึงทีโอสโกราคิสเนี่ยคอยปัดกวาดอีกชั้นหนึ่ง พูดง่ายๆนะฮะสามกองกลางของกรีซในทีมชุดนั้นนะครับเป็นนักเตะที่เน้นเกมรับเน้นพลังงานไม่มีพวกเทคนิคจ๋าหรือว่า playmaker อะไรประมาณนั้นส่วนเรื่องของการโจมตีครับเน้นไปที่เกมสวนกลับครับเปลี่ยนรับเป็นรุกอย่างรวดเร็วครับกดดันคู่แข่งจากการโจมตีจากปีกทั้งสองข้างได้บอลก็เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้บอลก็เปิดเข้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็ปิดบัญชีด้วยลูกชาร์จลูกโหม่งฟังดูแล้วแบบมันคือฟุตบอลที่น่าเบื่อนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของทีมโดยรวมบางครั้งมันไม่สามารถเลือกวิธีการได้ครับต้องใช้วิธีการที่มันเหมาะสมที่สุดกับทีมครับในรอบคัดเลือกนะครับพวกเขาอยู่ร่วมสายกับสเปนแล้วก็ยูเครนแล้วก็เปิดหัวมาสองเกมแรกแพ้ให้กับทั้งสองทีมนี่เลยครับยิงไม่ได้สักลูกเลยครับก่อนที่จะพลิกสถานการณ์ครับกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มครับด้วยการชนะหกเกมรวดแบบคลีนชีทนะครับไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวเท่ากับว่าสถิติในรอบคัดเลือกนะครับแข่งแปดนัดชนะหกแพ้สองกลายเป็นแชมป์กลุ่มครับเข้ารอบสุดท้ายได้อย่างสวยงามอย่างไรก็ตามครับเมื่อมาถึงรอบสุดท้ายครับในปี สองพันสี่ การแบ่งสายออกมาค่อนข้างหนักเลยครับพวกเขาต้องอยู่ร่วมกับทีมเจ้าภาพก็คือโปรตุเกสครับรัสเซียแล้วก็สเปนครับคู่แข่งโดยตรงจากรอบคัดเลือกซึ่งเป็นคู่แค้นเก่านะครับพอการแบ่งสายออกมาเห็นเลยครับว่าโอกาสยากมากครับที่จะเข้ารอบกรีซนะครับถูกวางอยู่ในลำดับทีมเต็งเนี่ยเป็นรองบ๊วยนะครับด้วยอัตราต่อรองเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับก็คือแทงหนึ่งบาทจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยครับแน่นอนครับว่าเป้าหมายแรกก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่มีคำว่าแชมป์อยู่ในหัวเลยครับสิ่งที่พวกเขาคิดก็คือขอแค่ชนะก็พอครับนัดเดียวก็พอเพราะอย่างที่บอกครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งในยูโรหนึ่งเก้าแปดศูนย์แล้วก็ฟุตบอลโลกปีหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ยกรีซตกรอบแรกแบบไม่ชนะใครเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่เก็บสามแต้มได้สักนัดก็น่าจะแฮปปี้กันแล้วครับและปรากฏว่าเกมแรกที่พวกเขาลงสนามก็คือนัดเปิดสนามเลยครับของรายการยูโร สองพันสี่ เจอกับเจ้าภาพโปรตุเกสครับท่ามกลางแฟนบอลเกือบ ห้าหมื่น คนครับในเอสตาดิโอดากราวนะครับปรากฏว่ากรีซสร้างเซอร์ไพรส์ได้ครับด้วยการเอาชนะโปรตุเกสไปได้ สองหนึ่ง คว้าชัยชนะเกมแรกในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ได้สำเร็จครับมันเป็นการปลดล็อกปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างครับมันเลยทำให้กรีซนั้นมีอิสระมากขึ้นเพียงแต่ว่าพอมันชนะตั้งแต่นัดแรกเนี่ยไอ้ความฮึกเหิมหรือสมาธิต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าโดนโดนความผ่อนคลายเข้ามาครอบงำครับนัดที่สองมันเลยแบบดูดูลดระดับลงไปสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจบลงด้วยการเสมอกับสเปนครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะมาปิดท้ายในรอบแรกด้วยการแพ้รัสเซีย สองหนึ่ง ครับทั้งที่รัสเซียเนี่ยตกรอบไปแล้วนะฮะด้วยการแพ้มาสองเกมแรกเหตุผลที่ทำให้กรีซสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปเนี่ยคือประตูได้เสียที่ดีกว่าสเปนแบบเฉียดฉิวเลยครับเพราะทั้งสองทีมเนี่ยมีผลต่างประตูได้เสียที่เท่ากันคือศูนย์ครับจึงต้องตัดสินว่าทีมไหนยิงประตูได้มากกว่ากันซึ่งตรงนี้นะครับที่กรีซยิงไปสี่ลูกครับในรอบแรกทำให้ผ่านเข้ารอบได้สำเร็จและด่านต่อไปของเขาคือฝรั่งเศสครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยฝรั่งเศสมาในฐานะแชมป์เก่านะครับพวกเขาเป็นแชมป์ยูโร สองพัน มาแล้วก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ครับซีดินซีดานเทอรี่องรีโรแบร์ต ปิแรสหรือยองตูรามบิเซนเตริซาราสูเต็มไปหมดเลยครับมันแทบมองไม่เห็นแง่มุมไหนเลยครับที่ กรีซจะฝ่าด่านไปได้ แล้วที่สำคัญนะครับไอ้ความมั่นใจหรือความฮึกเหิมเนี่ยมันค่อยๆดำดิ่งลงครับ เพราะว่าจากผลงานในรอบแรกครับชนะนัดแรกเสมอนัดที่สองแพ้นัดที่สามแล้วเข้ารอบมาแบบฉิวเฉียดมากๆ คราวนี้เนี่ยต้องใช้มันสมองของออตโตเรฮาเกอร์ครับเข้ามาช่วยเหลืออีกครั้งใหญ่คิงออตโต้ปรับแท็กติกเลยครับว่าให้จอจอสเซตาริดิสนะครับคนนี้เป็นแบ็คขวาครับคอยจับตายที่องรีไว้เลยครับคนเดียวไม่ต้องประกบใครทั้งสิ้นจับตายแค่องรีคนเดียวพอแล้วที่เหลือครับก็เล่นคุมโซนเน้นเกมรับโดยมีระเบียบวินัยขอให้เป็นแบบนั้นครับนั่นคือแผนการแล้วก็ลงสนามไปปรากฏว่าแท็กติกของเรเกอร์ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูลึกล้ำอะไรมากมายครับแต่ work ครับได้ผลฝรั่งเศสเจาะไม่เข้าเลยครับจนกระทั่งถึงนาทีหกสิบห้าครับกรีซได้โอกาสตอบโต้ขึ้นมาทิโอสโกราคิสครับรับบอลทางกราบขวาพาบอลหนีริซาราซูเสร็จปุ๊บโยนเข้าไปกรอบเขตโทษครับเป็นไปตามสูตรเลยครับแล้วจุดนัดพบตรงนั้นอันเกรอสชริสเตอัสครับกองหน้าคนเก่งโมงตุงตาข่ายครับกลายเป็นประตูโทนลูกเดียวครับในเกมนี้และทำให้กรีซชนะฝรั่งเศส หนึ่งศูนย์ เข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับต้องบอกว่าชัยชนะนัดนี้ครับคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันเดอร์ด็อกอย่างแท้จริงของกรีซที่ก้าวไปถึงแชมป์ยูโรนะครับถ้าเราพูดถึงคำว่าอันเดอร์ด็อกนะครับจริงๆมันอาจจะต้องมองว่าเป็นทีมรองบอลที่หลายๆคนอยากเชียร์แล้วกันครับเราเห็นมาหลายๆทัวร์นาเมนต์มักจะมีทีมแบบนี้แต่ว่ากรีซเป็นอันเดอร์ด็อกก็จริงครับแต่แทบจะไม่มีใครรู้สึกชื่นชมหรืออยากเชียร์เท่าไหร่เพราะด้วยสไตล์การเล่นครับเน้นรับมากเกินไปรับจนน่าเกลียดแถมยังชนะบรรดาทีมที่มีเกมรุกสวยๆนะครับตบทีละทีมทีละทีมไปเรื่อยๆกรีซจึงถูกโจมตีว่ากำลังทำลายความสนุกของยูโร สองพันสี่ ด้วยความน่าเบื่อครับ The Guardian ครับสื่อของอังกฤษเนี่ยเคยให้คำนิยามว่ากรีซคืออันเดอร์ด็อกทีมเดียวในประวัติศาสตร์โลกของลูกหนังครับที่ทุกคนอยากเห็นพวกเขาตกรอบแต่เหมือนว่ายิ่งมีคนเกลียดมากเท่าไหร่ยิ่งมีคนไม่ชอบมากเท่าไหร่กรีซยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นครับมาถึงรอบรองชนะเลิศพวกเขาเจอกับสหรัฐเช็กครับตลอดเกม เก้าสิบ นาทีเสมอกันนะฮะ ศูนย์ศูนย์ ต้องต่อเวลาพิเศษและจนกระทั่งถึงนาทีที่ หนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่ง ครับประตูชัยก็มาจากปราการหลังครับตรายานอสเดลัสซึ่งประตูนั้นคือลูก silver goal นะครับเราอาจจะคุ้นเคยในคำว่า golden goal ครับยิงเสร็จปุ๊บชนะเลยแต่ silver goal เนี่ยเอามาใช้ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับยิงเสร็จปุ๊บต้องรอให้จบในครึ่งนั้นก่อนและประตูมันเกิดขึ้นเนี่ยคือนาทีที่หนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่งครับกำลังจะจบครึ่งแรกของช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วครับแล้วเมื่อสัญญาณนกหวีดดังขึ้นกรีซก็เข้าชิงชนะเลิศครับวินาทีนั้นไม่ต้องสนใจแล้วครับว่าจะมีคนบ่นคนด่าคนว่าเล่นน่าเบื่อเล่นน่าเกลียดขนาดไหนเป้าหมายเดียวของเขาคือนัดชิงชนะเลิศครับต้องคว้าแชมป์ให้ได้แล้วมันมีความเป็นไปได้ด้วยครับเพราะผ่านมาถึงตรงนั้นแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับต่อให้คู่แข่งจะเป็นเจ้าภาพอย่างโปรตุเกสก็ตามแต่อย่างน้อยพวกเขาก็เคยชนะโปรตุเกสมาในนัดเปิดสนามครับเท่ากับว่าศึกยูโร สองพันสี่ นะฮะทั้งนัดเปิดสนามและนัดปิดสนามเป็นคู่แข่งคู่เดียวกันครับโปรตุเกสเจอกับกรีซครับและเหมือนว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยฮะเขียนบทลงมาจากบนฟ้าเพราะรูปเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับกรีซเล่นเกมรับอย่างเหนียวแน่นโปรตุเกสเจาะไม่เข้ากรีซมีจังหวะสวนกลับแล้วก็ได้ลูก set piece เปิดเข้าไป เชริสเตอัสโหม่งประตูชัยเป็นประตูเดียวในเกมนี้ทำให้กรีซชนะโปรตุเกส หนึ่งศูนย์ มันเป็น dialogue แบบเดิมๆเลยครับแต่ประสบผลสำเร็จครับกรีซสร้างประวัติศาสตร์ครับคว้าแชมป์ยูโร สองพันสี่ ได้อย่างเหลือเชื่อครับนี่คือทีมม้ามืดที่ก้าวมาเป็นแชมป์ด้วยฟุตบอลเกมรับที่น่าเบื่อแต่มีประสิทธิภาพมากที่สุดครั้งหนึ่งในโลกของฟุตบอลที่เคยมีมาครับอันโตนิออส นิโคโปลิดิสนะครับผู้รักษาประตูของกรีซในวันนั้นเนี่ยนะฮะเปิดเผยหลังเกมบอกว่าหลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลานะครับผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยมันคือวินาทีที่ต้องหันไปถามคนข้างๆครับว่านี่มันฝันไปหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเดนมาร์กเคยทำได้แบบนี้ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ผมคิดว่าความสำเร็จของเรายิ่งใหญ่กว่ามากขณะที่คนที่ทำประตูชัยนะครับนั่นคืออังเกลอส เจริสเตอัสเนี่ยเปิดเผยบอกว่าเราคือครอบครัวครับเราคือทีมเราคิดถึงส่วนรวมก่อนเรื่องส่วนตัวทุกคนเล่นเพื่อประเทศชาติเล่นเพื่อทีมไม่ใช่เพื่อตัวเองเราต่างเคารพซึ่งกันและกันและรักในสิ่งที่เราทำเรามีโค้ชที่จัดการทีมอย่างยอดเยี่ยมและมีแท็กติกที่ดีถ้าคุณรวบรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วคุณจะมองเห็นคู่มือสำหรับการเป็นแชมเปี้ยนส์ครับการเป็นแชมป์ครั้งนั้นนะฮะถูกพูดถึงว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสู่ช่วงเวลาอันสวยงามของกรีซครับแต่ปรากฏว่าสิ่งน่าสนใจก็คือหลังจากนั้นครับไอความสำเร็จในศึกยูโร สองพันสี่ เนี่ยมันเหมือนแค่การจุดพลุขึ้นไปครับสว่างวาบทีเดียวแล้วก็ค่อยๆมืดมิดลงหากเราจะตั้งคำถามว่าทำไมกรีซถึงหล่นเร็วขนาดนั้นครับเราก็คงต้องมองไปที่บุคคลสำคัญก่อนครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือออตโต เรฮาเกิลเนี่ยปลูกฝังแนวคิดการต่อสู้เพื่อทีมด้วยความกระหายแต่หลังจากความสำเร็จที่เกินคาดในศึกยูโร สองพันสี่ นะครับไอ้พลังใจหรือหัวใจหลักตรงนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆคลายตัวลงครับกรีซล้มเหลวอย่างต่อเนื่องครับพลาดตั๋วลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันหก ขณะที่ยูโร สองพันแปด และฟุตบอลโลก สองพันสิบ แม้ว่าจะเข้ารอบสุดท้ายได้ก็ตกรอบแรกเหมือนเดิมเห็นได้ชัดว่าช่วงเวลาสวยงามนั้นกำลังจะหายไปครับกรีซแก้เกมด้วยการดึงเอาเฟนโดซานโตสครับซึ่งเป็นโค้ชชาวโปรตุเกสเนี่ยและก็มีประสบการณ์ในการคุมสโมสรในกรีซมากมายครับทั้ง เอ เค เอ เทน พี เอ โอ เค และก็พานาธิไนกอสจึงมีความเข้าใจวัฒนธรรมในฟุตบอลของกรีซเป็นอย่างดีครับเฟนโดซานโตสเนี่ยเข้ามาดึงความสดชื่นสู่ทีมชาติอย่างเต็มที่จนกระทั่งผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกยูโร สองพันสิบสอง และฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ครับแต่ท้ายสุดแล้วพวกเขาก็ไม่เคยก้าวเข้าไปใกล้ถึงประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์อีกเลยครับและนับจากปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นมานะครับกรีซยังไม่เคยกลับสู่ทัวร์นาเมนต์หลักในระดับนานาชาติได้เลยครับพวกเขากลับสู่ยุคมืดอย่างเต็มตัวครับแชมป์ยูโร สองพันสี่ กลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานในอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันนะครับฟุตบอลกรีซเนี่ยมีปัญหาจากภายในด้วยครับเนื่องจากคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นภายในสมาพันธ์ฟุตบอลเองซึ่งเต็มไปด้วยผู้บริหารที่ไม่มีความรู้ด้านกีฬาเลยครับแต่ถูกเลือกเข้ามาทำงานในฐานะนอมินีของสโมสรใหญ่ในประเทศแผนการพัฒนานักเตะในระดับเยาวชนจึงไม่เคยเกิดขึ้นอย่างจริงจังครับเมื่อนักเตะไม่ดีโค้ชหรือแมวมองในทีมชาติก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกลายเป็นความล้มเหลวที่ติดต่อกันยาวนานเป็นหางว่าวเรียกได้ว่าพังทั้งระบบเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างไรก็ตามครับชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับถ้าเราพูดถึงทีมชาติกรีซคำว่าแชมป์ยูโร สองพันสี่ ก็จะโผล่ขึ้นมาแม้ว่าปัจจุบัน พวกเขาอาจจะยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับไปถึงตรงจุดนั้นครับ แต่อนาคตทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ สุดท้ายก็อยู่กับอนาคตครับว่าพวกเขาจะกลับมามีผลงานที่เชิดหน้าชูตาเหมือนอย่างอดีตได้หรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นอกจากใน YouTube แล้วนะครับ เรายังมีช่องทางอื่นๆครับ ทั้งใน Facebook Twitter Instagram นะครับหรือช่องทางใน Podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast